สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว ประธานวิปรัฐบาลหวดกลับ ปารีณา หลังโพสต์ด่า ลั่น เป็นปัญหามาตลอด อยากทำอะไรก็ทำ วิรัชไม่โกรธปารีณา ด่าแรง หลังโพสต์ไม่พอใจตำแหน่ง ประธานอนุกรรมาธิการ งบประมาณปี 65 บอกเรื่องเล็ก โดนหนักกว่านี้เยอะ ยันไม่คุย อยากทำอะไรก็ทำ ยอมรับ สส.พลังประชารัฐโหวตหนุนปิดสวิตช์ สว.โต้กลับวุฒิสภา แต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่สั่งการ คาดกมธ.ใช้เวลาพิจารณา 1 เดือนเสร็จ ที่รัฐสภา นายวิรัช รัตนเศรษฐ สส.บัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธาน คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล วิปรัฐบาล กล่าวถึงกรณีที่นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ในลักษณะมีความขัดแย้งภายในพรรค เกี่ยวกับตำแหน่งประธานอนุกรรมาธิการงบประมาณว่า ในส่วนนี้ต้องยอมรับ บางคนอยากเป็นประธาน พอไม่ได้ดั่งใจก็เป็นแบบนั้น โดยตำแหน่งประธานอนุกรรมาธิการอยู่ที่ความรับผิดชอบ และวุฒิภาวะที่ผู้ใหญ่เห็น ส่งลงมา ตนมีหน้าที่แค่ต้องปฏิบัติตาม ส่วนเรื่องอื่นตนไม่ทราบ เพราะงานในมือมีจำนวนมาก เมื่อถามว่าถือเป็นปัญหาความขัดแย้งในพรรคหรือไม่ เพราะนางสาวปารีณาโพสต์ข้อความค่อนข้างแรง นายวิรัชกล่าวว่านางสาวปารีณาก็เป็นปัญหามาตลอดอยู่แล้ว อย่าไปพูดอะไรมาก ปล่อยเขาไป คิดอยากทำอะไรก็อยู่ที่ตัวเขาเอง เมื่อถามว่าผู้ใหญ่ต้องเรียกคุยหรือไม่ นายวิรัชกล่าวว่าจะเรียกคุยหรือไม่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่ส่วนตัวมองว่าไม่ต้องเรียกคุย เพราะเขาอยากทำอะไร เขาทำได้ แค่ไหนก็แค่นั้น จะมาเปลี่ยนแปลงหรือเรียกร้องอะไร คงเป็นไปไม่ได้ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าคนที่นางสาวปารีณาโพสต์ถึงคือนายวิรัชนั้น นายวิรัชกล่าวว่าเขาคงคิดว่าตนจะเป็นคนกำหนด แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ มีคณะกรรมการดูแลคนที่จะเข้าสู่ตำแหน่ง แต่หากเขาคิดว่าเขาทำถูกก็คงจะมีโอกาส แต่นี่ไม่มีโอกาสแล้ว ก็แล้วว่าเขาจะคิดอย่างไร เมื่อถามว่านางสาวปารีณาก็เคยเป็นคนที่นายวิรัชดูแลอยู่นายวิรัชกล่าวว่าเวลาเขาไม่สมหวัง ไม่สมเจตนารมณ์ มันก็มีบ้าง ก็ประคองเขาไป ไม่ได้โกรธอะไร เพราะที่ผ่านมาก็โดนหนักกว่านี้มาเยอะ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนเรื่องแค่นี้ถือว่าเป็นเรื่องเล็ก ถ้าเราไม่โต้ตอบก็ปล่อยเขา เขาจะว่าอย่างไรเราก็ไม่โต้ตอบ โดยนางสาวปารีณาโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่าอยากให้มันตาย #อหวร เรื่องในพรรคไม่ต้อง inbox มาถาม ทั้งนี้นายวิรัชกล่าวถึงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐถูกตีตกว่าน้อมรับทุกคำติติงที่สมาชิกหลายคนให้ข้อสังเกตไว้ยอมรับว่าเห็นใจนายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคในฐานะผู้เสนอร่างซึ่งสวเห็นว่าร่างมีปัญหา ทั้งนี้คิดว่ายังดีที่ให้ผ่านร่างที่ 13 เสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์มีเนื้อหาเหมือนกับที่พลังประชารัฐเสนอเอาไว้ในร่างแรกคือบัตร2ใบสสเขต400และสสบัญชีรายชื่อ100โดยในวันที่ 29 มิถุนายนนี้จะเป็นการประชุมกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญนัดแรกคิดว่าจะใช้เวลาในชั้นแปรยติไม่นานเชื่อว่าจะเดินหน้าไปได้ เมื่อถามว่าเสียหน้าหรือไม่ที่สวไม่เห็นชอบร่างพลังประชารัฐแม้แต่คนเดียวนายวิรัชกล่าวว่าอย่าคิดว่าเสียหน้าหรือไม่เสียหน้าการแก้มาตรา 144 และ 185 ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วุฒิสภาไม่เห็นชอบแต่ไม่อยากรื้อฟื้นเพราะหากพูดมากกว่านี้จะบาดหมางกันเกินไปต้องเดินหน้าสมานฉันท์ดูแลไม่ให้เกิดรอยร้าวทั้งสองสภาทั้งนี้หากมองจากภาพรวมหลายร่างได้คะแนนเกิน 400 คะแนนแม้ร่างของพรรคไม่ผ่านตอนนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อ เมื่อถามว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ 12 ร่างที่ถูกตีตกไม่สามารถเสนอในสมัยประชุมนี้ได้ใช่หรือไม่และจะกระทบกับร่างของภาคประชาชนที่จะเสนอเข้ามาด้วยหรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าตอนนี้ร่างของภาคประชาชนยังไม่เสนอมาเราก็เดินหน้าของเราไปหากร่างของประชาชนเสนอเข้ามาก็อยู่ที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาจะบรรจุเข้าวาระช่วงไหนเราพิจารณาแก้ไขแค่ร่างที่ 13 เท่านั้น เมื่อถามว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าพลังประชารัฐลงมติเห็นชอบร่างแก้ไขมาตรา 272 ตัดอำนาจสวเลือกนายกจะถูกมองว่าเป็นปฏิกิริยาโต้กลับสวหรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าอาจเป็นปฏิกิริยาโต้กลับอย่างหนึ่งซึ่งจะบีบบังคับสสไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นความต้องการของผู้ใหญ่ ส่วนที่กมธ.จะเสนอให้นายวิรัชเป็นประธานกมธ.นายวิรัชกล่าวว่าตนจะไม่รับตำแหน่งประธานกมธ.เพราะมีหลายภารกิจต้องทำแต่เป็นกมธ.ได้เพื่อให้คำแนะนำแก้ไขบัตร2ใบโดยพลังประชารัฐจะเสนอนายไพบูลย์เป็นประธานกมธ.เพราะมีความเหมาะสมรอบคอบและเชื่อว่าจะพิจารณาในชั้นกมธ.ไม่นานคาดว่าไม่เกิน1เดือนจะกลับเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในวาระที่2ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ